คู่มือเรียนเดนิชฉบับภาษาไทย วันนี้เราจะมานำเสนอของเล่นเด็กนะคะ หรือ Legetøj ในภาษาเดนิชมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
Legetøj. Legetøj.
แปลว่าของเล่น
Sovedyr. Sovedyr.
ตุ๊กตาสัตว์สำหรับกอดนอนค่ะ
Kæphest. Kæphest.
แปลว่าตุ๊กตาหัวม้า
Rutsjebane. Rutsjebane.
แปลว่าสไลเดอร์สำหรับเด็กเล่นค่ะ
Bold. Bold.
แปลว่าลูกบอล
Bil. Bil.
แปลว่ารถเด็กเล็กสำหรับหัดเดินค่ะ
Legoklodser. Legoklodser.
แปลว่าตัวต่อเลโก้
Dukke. Dukke.
แปลว่าตุ๊กตา
Bamse. Bamse.
แปลว่าตุ๊กตาหมีเท็ดดี้
Bil. Bil.
แปลว่ารถ แต่ว่ารถเด็กเล่นก็เรียกบิลเหมือนกันค่ะ
Bæresele. Bæresele.
แปลว่าที่อุ้มเด็กแบบมีสายรัดค่ะ
Ferm Living slangepude. Ferm Living slangepude.
แปลว่าหมอนรูปงูสำหรับอ้อมเปลเด็ก
Talende pen. Talende pen.
แปลว่าปากกาพูดได้
Talerbog. Talerbog.
แปลว่าหนังสือพูดได้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับของเล่นเด็กในภาษาเดนิช และก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ